การพัฒนาสื่อการสอนคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื้อหาในวิชาคณิตศาสตร์ในบางเรื่องนั้นค่อนข้างเป็นนามธรรมนะคะ เข้าใจได้ยากค่ะ ดังนั้นครูผู้สอนจึงต้องนำสื่อการสอนมาใช้เพื่อช่วยในการอธิบาย แต่ว่าสื่อการสอนที่ดีจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาพูดคุยกับอาจารย์ภีมวัฒน์ธรรมใจกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ขาสื่อการสอนเนี่ยช่วยในการสร้าง concept การเรียนรู้ยังไงบ้างคะ
ครับเนื่องจากสื่อการสอนอย่างที่ท่านเห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะครับก็เป็นสื่อที่สามารถที่จะหยิบได้จับได้สัมผัสได้
ค่ะ อืม
ฉะนั้นการสร้าง concept สิ่งที่สำคัญก็คือต้องเริ่มจากสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะครับจับต้องได้สัมผัสได้
จับต้องได้ อืม อย่างบนโต๊ะที่เราเห็นอยู่นี่คือมีสื่อการสอนหลายอย่างเลย
ครับ
อันไหนใช้สำหรับสอนเนื้อหาอะไรคะ ให้อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูสักนิดนึงค่ะ
ครับถ้าอยากจะสอนเรื่องของเศษส่วนนะก็ต้องใช้สื่อนี้เลยครับเนี่ยลักษณะแบบนี้นะ
อืมวงกลมเหรอคะ
เป็นรูปกลมหนึ่งรูป
อืม
แบ่งเป็นสองส่วนเท่ากัน
ค่ะ
แล้วเราจะรู้ไงว่าเท่ากันนะ
รู้ได้ยังไงอะคะ
ก็ต้องลองจับมาประกบแบบนี้
อ๋อ
นะครับแต่ถ้ามันอยู่ในหนังสือหรืออยู่ในกระดาษเนี่ยเรารู้ไหมครับมันเท่ากัน
ก็ดูด้วยตาอย่างเดียว
ดูด้วยตากะนะแต่นี้ได้สัมผัสจริงๆนะครับอันนี้คือสื่อประกอบการสอนเรื่องเศษส่วนมีหลายแบบนะครับก็คือ
อืม ค่ะ
รูปหนึ่งรูปกลมหนึ่งรูปนะก็แบ่งเป็นสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนเอามาสอนเรื่องทั้งความหมายเปรียบเทียบการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วนได้เลย
อืม ค่ะ อืม อืมแต่เขาจะได้เห็นจากของจริงเลย
นะครับก็ ครับได้สัมผัสจากของจริงแล้วก็ได้ใช้สื่อเนี่ยเพื่อสร้างความคิดรวบยอดที่ถูกต้องทางคณิตศาสตร์นะครับแต่ก็บอกคุณครูไว้นิดนึงนะครับสื่อที่ใช้นะครับใช้เพื่อสร้าง
ค่ะ
concept สร้างความเข้าใจ
ค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วเนี่ยสื่อต้องต้องรีบมาออกละจากนั้นก็ค่อยไปสื่อสู่ที่เป็น
อืม
กึ่งนามธรรม
อ๋อ
กึ่งนามธรรมก็ สื่อที่อยู่บนกระดาษนะครับ
ค่ะ
แทนที่เป็นรูปแบบนี้ครับ ก็เป็นรูปที่วาดบนกระดาษ
อืม
จากนั้นก็เป็นสื่อนามธรรมเลยก็มีเฉพาะตัวเลขอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ แต่เขาก็ยังจะนึกภาพอืม
นี่คือการใช้สื่อ ครับเขาเวลาเวลาเขาเห็น โจทย์ที่เป็นตัวเลขเขาก็นึกย้อนไปถึงที่เป็นกึ่งนามธรรมเป็นรูปภาพอาจจะนึกถ้าไม่ได้จริงอาจจะนึกย้อนมาถึงตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ อืม ซึ่งก็จะทำให้เขาเข้าใจ
นี่คือการใช้สื่อนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไม่มีอีก
ทีนี้เรามี
อันนึงก็คือเวลาคุณครูจะใช้สื่ออะไรก็ตามนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่จะช่วยคุณครูได้ก็คือนี่ฮะ สื่อตัวนี้อ่า
หนังสือเรียน
อ้าวไม่ใช่ครับ อันนี้คู่มือครู
อ่า
นะ โดยเฉพาะครูคณิตศาสตร์นะครับควรจะมีในไว้ นี่คือคู่มือครูคณิตศาสตร์ชั้นป .หก นะครับ
ค่ะ
ก็จะบอกหลักการวิธีการสอนจุดประสงค์ต่างๆ ทั้งหมดอยู่ในนี้เลย รวมทั้งสื่อที่จะใช้สอนในครั้งนั้นๆด้วย
อืม ที่เหมาะสม
ครับในนี้ก็จะมีเนื้อหาเยอะแยะมากมายอ่าลองดูนะครับเนี่ย
อืม ค่ะ อันนี้สำหรับนักเรียนชั้นป .หก ทั้งหมด
อันนี้สำหรับครูครับสำหรับครูอย่างเดียว
ค่ะที่จะใช้สอนเด็กป
อ่า
.หก
ครูก่อนที่จะไปสอนก็เตรียมตัวอ่านตรงนี้ก่อนแล้วก็เตรียมสื่อเตรียม
ค่ะ อ่า
วิธีการสอนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
อันนี้แบบเป็นพื้นฐาน
พื้นฐานของครู
แบบที่ยังไม่ได้ประยุกต์
แล้วนอกจากนั้นของครูแล้วยังมีของนักเรียนครับ นักเรียนก็เป็นแบบนี้
อ๋อ
เป็น
คล้ายกัน
หนังสือเรียน
หน้าตาคล้ายกันค่ะ
นะครับคณิตศาสตร์ชั้นป .หก นะครับ
อืม
ในนี้ก็จะมีทั้งเนื้อหาแล้วก็โจทย์สำหรับทำแบบฝึกหัด
ฝึกทำด้วย
ครับ
ค่ะ
ถ้าตรงนี้ยังไม่พอยังมีอีกครับ เป็นแบบฝึกทักษะสำหรับให้นักเรียนฝึกทักษะเพิ่มเติมจากเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าเรียนจากหนังสือแล้วก็มาทำในนี้เลยนะครับ เรียนจากหนังสือทำแบบฝึกหัดหนังสือก่อน ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจต้องมาทำเพิ่มเติมก็ใช้จากตรงนี้ได้
อืม
นะอันนี้คือที่เป็น
หนังสือเรียนพื้นฐาน
ครับสื่อพื้นฐานที่ทั้งครูทั้งนักเรียนควรควรจะต้องมีและต้องใช้นะครับ
ค่ะ อย่างนอกเหนือจากที่เมื่อกี้เราดูเรื่องเศษส่วนไปแล้วมีอย่างอื่นที่อาจารย์อยากแนะนำไหมคะที่เป็นสื่อการสอนที่น่าสนใจ
ครับ ครับสื่ออย่างแบบอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ แทนแกรม
แพนแกรม
ครับใช้เป็นสื่อการสอนก็ได้นะครับหรือใช้เป็นเกมก็ได้
อืม ค่ะ มีสื่อหลายอย่างพร้อมขนาดนี้แล้ว แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เด็กเนี่ยเขารู้จักใช้สื่อนี้ให้เป็นในการเรียนเขาคะ กระตุ้นยังไงดี
กระตุ้นยังไงนะครับ โดยปกติแล้วสื่อเนี่ยคุณครูมักจะมีชุดเดียว
ค่ะ
ใช้สำหรับคุณครู ทางที่ดีคือพยายามให้เด็กทุกคนได้มีโอกาสได้สัมผัสสื่อเนี่ยใช้สื่ออย่าง
อืม
แบบนี้ถ้าเรามีอันเดียว สอนก็เล่นเฉพาะครูเดียว
ค่ะ
อย่างน้อยๆที่สุดนะครับมีให้ครบทุกกลุ่ม
อืม
ในกลุ่มก็ได้สัมผัสนะครับถ้าให้ดีที่สุดเลยก็คือให้ครบทุกๆคนเลยให้มีโอกาสได้สัมผัสได้จับได้ลองเล่นแล้วเขาเขาจะเกิดความเข้าใจนะครับ
อย่างที่บอกว่าให้เขาเป็นส่วนหนึ่งก็คือประดิษฐ์เองด้วยเลย
ใช่ครับ
จะได้รู้สึกว่า เอ้ย ฉันทำเองอยากจะเรียน
ครับ
ด้วยตัวเอง
นะครับ
อืม
อันนี้คือสื่อที่เรามาใช้ประกอบการเรียนการสอนคณิตศาสตร์นะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคือตัวครูนั่นแหละครับเป็นสื่อที่ดีนะ
อืม
ครูเวลาสอนอะไรก็ตามนะครับก็ต้องมีท่าทางมีอะไรมี acting นิดหน่อยอาจจะต้องใส่จริตบ้างเล็กน้อยสร้างความตื่นเต้นมีเสียงต่ำเสียงสูงนะครับถ้าครูมีเสียงพื้นๆเรียบๆเนี่ยสอนแป๊บเดียวก็เด็กก็หลับแล้วนะครับ
ค่ะ ต้องมีลีลามีเทคนิคในการสอน
ครับ อ่า ใช่ครับ
ประกอบกับสื่อพวกนี้ด้วย
ครับครับ
นอกจากสื่อที่เราเห็นเป็นเนี่ยอยู่ด้านหน้าเรานี่จับต้องได้แบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
มีสื่อในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์บ้างไหมคะอาจารย์
มีครับสื่อในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็แน่นอนครับ ต้องใช้ อันนี้ช่วยเยอะ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าใน
ค่ะ
สื่อที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่คุณครูสามารถนำมาใช้ประกอบการเรียนการสอนมีอะไรบ้างนะครับมีทั้งสื่อที่เป็นลักษณะใส่ในเว็บไซต์
อืม ค่ะ
สื่อที่เป็นเกม
อืม
สื่อกิจกรรมต่างๆนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ถือว่าง่ายแล้วสำหรับเด็กที่เขาจะเรียนรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์แบบนี้
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอย่างสื่อที่เป็นโปรแกรมแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้โปรแกรม The Geometer Sketchpad นะครับ
อืม
ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้สำรวจทางเรขาคณิตนะครับ
ค่ะ
ที่สามารถที่จะนำมาสร้างความเข้าใจทางคณิตศาสตร์ได้ นอกจากนั้นก็ยังมี สื่อที่เป็น เว็บไซต์นะครับ
ค่ะ
เว็บไซต์ต่างๆที่สามารถนำมาประกอบ การเรียนการสอนได้นะครับ
ค่ะ
อย่าง เว็บ นี้นะครับ
เว็บนี้ชื่อว่า
sci math dot org นะครับ
ค่ะ
เว็บนี้ก็เป็นเว็บของสสวทนะครับ สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
อืม
เราก็นำสื่อต่างๆมาลงในนี้หมดเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น อีบุ๊ก นะครับ
ค่ะ
วิดีโอนะครับ ข้อสอบ ต่างๆที่ใครๆอยากได้ว่าข้อสอบแข่งขัน
ตัวอย่างข้อสอบ
ก็อย่างข้อสอบนะครับ
ค่ะ
มีอยู่นี้หมดเลยนะครับ
อืม เด็กๆค้นคว้าเองได้
สามารถค้นคว้าเองได้เลยครับ
ที่บ้านได้เลย
ครับ ไม่ต้องเดินทางมาถึงสสวทและที่สำคัญตอนนี้ที่กำลังเผยแพร่อยู่คือหนังสือเรียนอิเล็กทรอนิกส์
อืม
หนังสือที่กำลังถือกำลังถือเล่มนี้นะครับเล่มนี้นะครับเนี่ยนะอ่าผมเปิดให้ดูนะครับนี่
ก็คืออย่างนี้เหรอคะ อ๋อ ไม่ต้องแบกแบบนี้ละ
ใช่ครับนะพอเราเปิดดูเนี่ยหนังสือตัวนี้มันจะพิเศษตรงที่ถ้าหนังสืออย่างนี้เปิดเจอแต่เป็นโจทย์เป็นกระดาษใช่ไหมต้องทำในนี้
ค่ะ อืม
แต่ในนี้มีทั้งภาพมีทั้งเสียง
อ๋อมีเสียงด้วย
มี มีการเคลื่อนไหวด้วย
ค่ะ
นะครับมีวิดีโอเปิดดู ฉะนั้นถ้าคุณครูอยากจะให้เด็กศึกษาล่วงหน้าหรืออะไรก็เปิดดูตรงนี้ได้
อันนี้ถือว่าเป็นเว็บพื้นฐานเลยที่นอกจากจะเรียนจากหนังสือได้แล้ว
ครับ
เราเข้าไปเรียนทางเว็บไซต์
ครับ
เรียนที่บ้านได้น่าสนใจด้วยเพราะว่ามีเสียงประกอบ
ครับ ไม่จำเป็นจะต้องที่บ้านนะครับ ขอให้ต่ออินเทอร์เน็ตได้ Wi-Fi ได้
อืม
ที่สนามที่โรงเรียน
ค่ะ
ที่ ตรงชุมชนตรงไหนก็ได้นะครับ ที่สามารถ connect อินเทอร์เน็ตได้ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้
ค่ะ อืม
ทุกที่ทุกเวลา
ยังมีเว็บไซต์อื่นๆอีกไหมคะอาจารย์ที่อยากจะแนะนำ
ครับ ในสสวทนะครับมีเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับ ทั้งคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายลองเข้าไปดูนะครับ
อืม ค่ะ
อย่าง ถ้าเป็นการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ในระดับประถมศึกษาเนี่ยเข้าเว็บของสาขาคณิตศาสตร์ประถมศึกษานะครับ
อืม
ก็เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีสื่อทั้งเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตร
ค่ะ
นะครับไล่ตั้งแต่หลักสูตร ก่อนหน้านี้ สองสาม หลักสูตรเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีอยู่นี้สามารถดาวน์โหลดดูได้นะครับ
ค่ะ อืมดูย้อนหลังได้
ดูย้อนหลังได้
ค่ะ
มีสื่อ ประกอบการเรียนการสอนนะครับมีทั้ง อีบุ๊ก นะครับ
อืม
มีวีดิทัศน์มีการ์ตูนนะครับ มีแบบฝึก มีสื่อดิจิตอล
อืม
นะครับทั้ง learning object แล้วก็ mini learning object นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี worksheet worksheet คือใบงานนะครับที่คุณครูสามารถที่จะ print ให้เด็กทำมาส่งเป็นการบ้านหรืออะไรก็ได้นะครับ
อืม อืม
ก็อยู่ในเว็บไซต์ของสาขาคณิตศาสตร์ประถมศึกษานะครับ
ค่ะ
ครูสามารถที่จะเปิดดูได้ ไม่ใช่เฉพาะคุณครูอย่างเดียวนะ ผู้ปกครองดูศึกษาแล้วก็สอนลูกได้นะครับ นักเรียนก็สามารถเข้ามาดูล่วงหน้าได้
อืม
นะครับ
เรียนไปพร้อมกันกับลูกก็ได้นะคะผู้ปกครองจะได้มีส่วนร่วมด้วย
ครับ ใช่ครับ
อาจารย์คะนอกจากอย่างใน พี ซี ในโน้ตบุ๊กอย่างพวก
ครับ
iPad เนี่ยมีสื่อแบบนี้ให้ได้เรียนรู้ไหมคะ
อ๋อมีสิครับนะถ้าถ้าเรามีพอมีฐานะหน่อยนะครับ
อ่ะ
<laughs> อันนี้ก็ต้องบอกพอมีฐานะหน่อยนะครับ เพราะว่าสื่ออ่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวสื่อนะครับนะอันนี้เป็นอุปกรณ์แบบนี้เนี่ยก็ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึง
เป็นการเข้าถึงแบบเคลื่อนที่ ค่ะเป็นอุปกรณ์ อืม
ก็อันนี้ก็เป็น
เด็กบางส่วนอาจจะสามารถเข้าถึงได้
สามารถหรือมีอยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้แทนที่จะเอามาใช้
ค่ะ เล่นเกม
เล่นเกมแชทหรืออะไรเนี่ยมันมีเกมทางคณิตศาสตร์อยู่นะครับ
ค่ะ
นะ
เป็นโปรแกรม
เป็นโปรแกรมอย่างชั้นป .หก เนี่ยผมแนะนำเลยครับ เกมชื่อว่าคณิตพิชิตเงินล้าน
โอ้โห
นะ
ชื่อนี้ก็น่าลุ้นมากเลยนะคะ
ครับ
ยากไหมคะเกม
ข้างในเนี่ยเป็นเนื้อหาเรื่องของร้อยละนะครับเรื่องของบทประยุกต์
อ่า
นะก็จะจัดสถานการณ์เป็นเกมนะครับให้ให้เด็กได้ได้ลองเล่นไล่ตั้งแต่เรื่องของความหมายของร้อยละนะครับ
ค่ะ ได้คิด อืม
เรื่องของร้อยละกับการซื้อขายนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะมีอย่างอื่นคือทำเหมือนกับว่าพอเด็กได้สะสมความรู้ตรงนี้ไปเรื่อยเนี่ยสามารถที่จะทำตัวเองเป็นเจ้าของร้านเป็นเถ้าแก่สามารถสั่งซื้อของเข้ามาขาย
ค่ะ อืม
สามารถหากำไรขาดทุนอะไรได้เลยจากจากเกมตรงนี้นะครับ
ค่ะ ต่อยอดความคิดเขาไม่ใช่แค่การเรียนรู้วิธีคณิตศาสตร์ด้วย
ครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบแบบนี้ที่ iPad ที่แพงๆนี่นะ
อืม iPad ค่ะ
ใช้แท็บเล็ตที่เป็น Android ก็ได้นะครับ
อา
เครื่องประมาณพันกว่าบาทเนี่ยเขาใช้ได้นะครับคณิตพิชิตเงินล้านนะแต่ถ้าของ
ค่ะ
พี ซี ก็เล่นได้เลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นสื่อที่ออกมาเพื่อตอบสนองกับยุคใหม่ที่สิ่งเหล่านี้มันมีมากขึ้น
อืม ใกล้ตัวเรามากขึ้นใช้กันทั่วไป
นะครับ ครับ
ฟังดูแล้วสื่อการเรียนการสอนแบบนี้เนี่ยทั้งแบบดั้งเดิมกับแบบอิเล็กทรอนิกส์สำคัญมากนะคะในการช่วยอธิบายเนื้อหาการเรียนการสอนที่เป็นนามธรรมให้เด็กเข้าใจแบบรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
ครับ
อยากให้อาจารย์ฝากถึงคุณครูที่สอนคณิตศาสตร์ค่ะว่าให้หันมาใช้สื่อการเรียนการสอนแบบนี้จะได้ประโยชน์ยังไงบ้าง
ครับสื่อทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อที่ทำขึ้นมาจากวัสดุเหลือใช้นะครับอย่างนี้
ค่ะ
ที่เป็นไม้ไอติมนะครับไม้ไม้ไอศกรีมนะครับหรือจากแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดในแบบนี้นะครับหรือเป็นสื่อที่หาซื้อมาแบบนี้หรือแบบนี้
อืม ค่ะ
หรืออาจจะทำขึ้นมาแบบนี้
ค่ะ
หรือจะเป็นสื่อที่เป็นดิจิทัลแบบนี้นะครับนะสื่อพวกนี้นะครับ จะไร้ค่าและไร้ประโยชน์อย่างมากถ้าสื่อเหล่านี้มันอยู่แค่ในตู้
อืม
ไม่ได้ออกมาใช้ นะครับ แล้วก็เวลาออกมาใช้ถ้าใช้แค่ครูคนเดียวเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์กับครูคนเดียวนะนักเรียนอาจจะได้ประโยชน์น้อยหน่อยต้องใช้ทั้งครูและนักเรียนก็ต้องใช้บ่อยๆ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับถามว่าความคุ้มค่ามันอยู่ตรงไหนนะครับความคุ้มค่ามันอยู่ที่ว่าใช้หรือไม่ใช้อย่างสื่อแบบนี้สมมุติว่า
ค่ะ
ราคาสัก สองร้อยบาท
อืม
นะครับ ถ้าเรา ใส่ตู้ไว้มันก็มีค่าเป็นศูนย์
ค่ะ
ฉะนั้นความคุ้มค่าอย่างนึงคือไม่ได้อยู่ที่ราคาและความคงทนด้วยนะครับสื่อบางอย่างเนี่ยราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่สามารถใช้ได้ยาวนานแบบนี้ใช้ได้นานนะครับเพราะเป็นพลาสติกอย่างดีแบบนี้หรือแบบนี้นะครับนะคุณครูซื้อมาหนึ่งครั้งในชีวิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูสอนจนเกษียณมันก็ไม่พังนะครับมันทำเป็นพลาสติกมาอย่างนี้นะครับ
สร้างประโยชน์ได้อีกไม่รู้จบเลย
ครับอันนี้ ความคงทนนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือขอให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการใช้สื่อ และอยากฝากสุดท้ายคือถ้าเป็นไปได้นะครับ ลงมือทำเองจะดีที่สุดนะเพราะเราจะได้ คุณค่าของสื่อด้วยนะครับเราทำเองไม่พอให้เด็กช่วยทำด้วยจะดียิ่งขึ้นนะครับ
ดึงให้เด็กมามีส่วนร่วมแล้วก็ใช้สื่อเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ อาจารย์ภีมวัฒน์ธรรมใจค่ะ ที่มาพูดคุยกับเราให้เราได้เห็นถึงประโยชน์ในการนำสื่อการสอนมาใช้ในวิชาคณิตศาสตร์ ให้เรื่องที่เข้าใจยากเป็นนามธรรมเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะ เห็นแล้วนะคะว่าสื่อการเรียนการสอนที่ดีนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องแพงเสมอไปค่ะ แต่ความสำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องหยิบสื่อนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน ให้เหมาะสมกับเนื้อหาของคณิตศาสตร์ ในแต่ละเรื่องที่ผู้สอนต้องการจะสื่อให้กับนักเรียนนะคะ